วันนี้เรามีวิธีทำวิธีหมักหมู3ชั้นทอดกรอบมาฝากครับ สูตรนี้หอมอร่อยทอดแล้วเหลืองน่าทานครับ วันนี้ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม ด้านนอกกรอบด้านในฉ่ำนุ่มไม่อมน้ำมันไปครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ หมู3ชั้นที่เราใช้ในวันนี้ครับก็ประมาณครึ่งกิโลกรัมหรือว่า5ขีดนะครับ วันนี้เราจะทอดเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ยาวแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับผม มาดูส่วนผสมของแป้งครับ เริ่มด้วยแป้งก่อนเลยครับ เป็นแป้งทอดกรอบครับผม 5 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยเกลือครับประมาณครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยผงครับ 2 ช้อนชาครับผม ผงปรุงรสดี 1 ช้อนโต๊ะครับ ผงชูรส 1 ช้อนชาครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเพื่อนวดคลุกเคล้านะครับ น้ำที่เราใช้เนี่ยก็กะให้พอดีนะครับ ค่อยๆใส่ก็ได้กะว่าไม่ให้แป้งนั้นเหลวเกินไปแล้วก็ไม่ให้แห้งเกินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้กำลังพอดีนะครับผม นวดเลยครับ นวดผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเนื้อหมูนะครับ นวดนานๆยิ่งดีนะครับ จะทำให้เนื้อหมูนั้นนุ่มนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยจะได้แทรกซึมไปในเนื้อหมูอย่างทั่วถึงนะครับ จะได้อร่อยทั้งชิ้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็หมักเอาไว้สัก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดทีเดียว 4 ชิ้นเลยนะครับ ก็จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ใครกลัวเปลืองน้ำมันก็ทอดทีละชิ้นก็ได้ครับ จะได้ใช้น้ำมันน้อยๆนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่หมูลงทอดได้เลยนะครับ ไฟเราใช้ไฟค่อนข้างอ่อนถึงปานกลางนะครับ อย่าเพิ่งใช้ไฟแรงนะครับผม ใส่หมูลงทอดทีละชิ้นได้เลยนะครับ ทอดหมู3ชั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเร่งไฟเนี่ยจะทำให้หนังนะครับมีการเกิดเขาเรียกว่าแตกกระเด็นขึ้นมานะครับ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยการที่เราจะทอดให้น้ำมันไม่กระเด็นเนี่ยลดได้เยอะนะครับผมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ทอดสักพักหนึ่งนะครับ กลับไปกลับมาให้หมูสุกเหลืองสวยแบบนี้ครับ ช่วงท้ายเราจะเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อไล่น้ำมันออกจากเนื้อหมูนะครับ หมูจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็จะช่วยให้กรอบด้วยนะครับ ช่วงท้ายที่เราจะตักขึ้นนะครับผม เหลืองสวยแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะได้หมูทอด กรอบแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็มาสับเป็นชิ้นจัดใส่จานครับผม สูตรนี้ทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับรสเด็ดเลยครับ ทานเล่นทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้หมดนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับฉ่ำๆเลยครับด้านในครับนำไปผัดกะเพราหรือว่าทำเป็นกะเพราหมูกรอบก็ได้เหมือนกันนะครับจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับผมแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ก็ไปทำทานกันได้ครับผมสูตรนี้ครับ